ขอต้อนรับสู่เทศกาลดนตรีของชนเผ่าทุ่งวังเฟสติวัล โดยมีหัวหน้าเผ่าใส่กางเกงขาวผมยาวสีชมพู เลามีนามว่าเนียงนุยทมกะปมสเวต โดยมีสาวกยืนจกดากอยู่ข้างหลัง ทุ่งวังเป็นชื่อเอิ้นแบบทางการ เป็นชุมชนเซาะกราวโบราณ มีทั้งคนลาวอีสานและลูกหลานคนขแมร์ โดยมีแม่ใหญ่เคที่เป็นรองหัวหน้าเผ่า เยาวชนส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังให้มักความสนุกสนาน ที่เห็นเดินเกาะกันคือแมงวันตอมขี้ มีแต่หน้าตาดีๆปานเกาหลีฟีเวอร์ นี่คือเยาวชนรุ่นใหม่เห็นจั่งซี้มีแต่นักกีฬา อันที่เห็นคาตา นี่คือน้ำต้มสมุนไพร สองคนนี่คือเอกชัยกับเนวินมากับกางเกงยีนขาเดฟ ออกสเต็ปเบาๆปานว่าเป็นเล็บขบเดินไปตามถนนชนบท น้ำต้มสมุนไพรยังเป็นปัจจัยหลักเฮ็ดให้คนที่กินสามารถดิ้นได้คือขี้กระเดียน อันนี้มันลูกผู้ใดคือมาเด้าใส่หน้าสรพงษ์ เห็นยืนเป็นซุ่มนี่คือกลุ่มรุ่นเดอะ นึกว่าอเวนเจอร์สิไปกอบกู้โลก นำทีมโดยอ้ายสมหมายคงคอย กับบักหำน้อยสอบร้อยเสือกันใน ผู้ใดก็ให้ฉายาบักผีบ้ากงกยเสื้อสีฟ้ากับผ้าสโลง คันของผู้ใดหายให้มาลงชื่อบ่น่าสิเกินมื้อเดี๋ยวเพิ่นถือเอาไปให้ จากกลางเว็นไปเป็นกลางคืน บางคนก็เพิ่งตื่นฟื้นมาจากจำศีล เทิงเวทีชาตรีหยิบซอขึ้นมาสี ให้บรรดาสาวกที่กำลังจกหำอยู่ข้างล่าง เสียงสีซอเฮ็ดให้หลายคนก้มคอลงไปกินหญ้า คนบ่แม่นควายอะติ นึกว่าสีซอให้ควายฟัง โอ้ เจนนิเฟอร์กำลังโยกย้ายสะพายกระเป๋าสีเขียว ข้างในมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับครกเอาไว้ตำส้ม คันผู้ใดเป็นลมมีฮอดยาดมตายาลำไพถือลำโพง ยี่ห้อนี้ดีอีหลีบ่มีเสียว หนังเหนียวตายยาก คืนนี้ที่ทำการสำนักงานใหญ่ ผู้บริหารเผ่าต่างกำลังประชุมปรึกษากันว่าคืนนี้สิเฮ็ดจั่งใดให้มันผ่านไปด้วยดี เงินจ้างรถแห่ก็เหลือส่ำนี้ เต็มที่ก็ได้อีกสองเพลงครึ่ง แม่ใหญ่เคที่ได้แต่เอามือปิดตา พร้อมกับบอกว่าอย่ามายุ่งกับกู เทศกาลดนตรีมีแต่คนดังคับคั่งบ่ว่าสิเป็นแอดคาราบวย อันนี้คือหมิวคนตัวน้อยใจใหญ่ที่บ่มีไผบ่ฮู้จัก เพิ่นไปได้ใบปริญญา จนเอามาพัฒนาคนในเผ่า หลังจากประชุมผู้บริหารเสร็จ เฮาก็ส่งตัวแทนขึ้นไปครับ เพื่อทักทายกับประชาชนนะครับ ใจความคร่าวๆมีดังนี้ครับ ครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเผ่าตุงเวียงทุกท่านนะครับ ผมในนามของท่านหัวหน้าเผ่าที่กำลังยืนเด้าอยู่หน้าเวทีตอนนี้ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของค่ำคืนนี้นะครับ ใครนะครับ ใครที่ต้มน้ำใบกระท่อมมา ให้เอามาเทรวมกันที่หม้อหน้าเวทีนะครับ ส่วนใครที่เอาอาหารเม็ดมานะครับ ก็ให้ทุบนะครับ แล้วก็เอามาผสมรวมกันเลยนะครับ อย่าหมกเม็ดนะครับ อย่าหมกเม็ด อย่าคิดนะครับว่าหัวหน้าเผ่าเราไม่รู้นะครับ เรารู้หมดนะครับ รักษากติกาด้วยครับ วันนี้เราต้องเอามาเข้ากองกลางให้หมดนะครับ ถ้าเขาไม่ขายให้แล้วมันจะเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ สามเม็ดร้อยนี่ถูกแล้วนะครับ อย่าให้มันต้องขึ้นเป็นสองเม็ดร้อยนะครับ มันจะเดือดร้อนกันไปหมด อ้าว ลาก่อนนะครับ อันนี้ก็ตำรวจมาคอยบริการ บ่ต้องย้านเรื่องสินบน ย้อนเหลือตนก็เลยต้องให้ หลังจากเคลียร์เรียบร้อยบรรดาผู้บริหารก็กลับมาสนุกสนานกันต่อ แม่ใหญ่เคที่กับคุณนายอรทวยก็เต้นกันแบบบ่ต้องห่วงสวยแล้วครับทีนี้ เทศกาลดนตรีบ้านทุ่งวังยังมีให้เบิ่งอีกตลอดปีครับ จังใดก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเด้อชอบกับกดแชร์กดติดตามครับ หรืออยากสนับสนุนกับส่งดาวมาให้เพิ่นครับพอได้มีเงินประกันโตนี่แหละ <laughs> เอ้าก็ว่ากันไป